สวัสดีค่ะ เราจะมาต้มข้าวต้มหัวกุ้งกันลงไปอีกนะ มันกุ้งกับหัวกุ้งเนี่ย จะเพิ่มลงไปอีกจ้า มันกุ้งกับหัวกุ้ง ต้มข้าวต้มกุ้งจ้า มาดูกัน เดี๋ยวเอาขนอมาใส่ก่อน จะใส่ขนอลงไปหนึ่งก้อนนะคะ ใส่ขนอลงไปหนึ่งก้อน ปรุงรสจ้า ข้าวต้มหัวกุ้งจ้า น่าอร่อยไหม โตมันเอาให้ร้านจ้ะ โตมันเอาให้ร้าน เอาหัวมันมาต้มจ้ะ ยายว่ามากินกุ้งดอกแต่ว่าเอามันมัน เอามันกุ้ง เอาหัวมัน เอามันกุ้ง มาใส่ เป็นข้าวต้ม เสร็จแล้วใส่ต้นขึ้นช่ายลงไป ใส่ต้นหอมผักชีก่อนแล้ว ใส่ต้นขึ้นช่ายลงไป เสร็จแล้วจ้า ข้าวต้มจ้า ข้าวต้มหัวกุ้งจ้า เสร็จแล้ว อร่อยอร่อยจ้า ตอนนี้หัวกุ้ง ข้าวต้มหัวกุ้งจ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องพวกนี้ สะออนบ่นี่หัวกุ้ง